สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้วันที่สิบครับเดือนเก้าเราจะมาเข้าป่ากล้วยเรื่องกล้วยเราสิมาไขปัญหาครับเป็นหยังคือบ่ให้ปลูกกล้วยช่วงหน้าฝนครับผมมันเป็นกุศโลบายครับเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่าสมัยก่อนครับผมเหตุผลที่เพิ่นบ่ให้ปลูกหน้าฝนก็ญ้อนว่าหน้าฝนมันมีน้ำชื้นครับผมเฮ็ดให้รากเน่าโอกาสเกิดเชื้อราสูงแรงครับแล้วก็เน่าตายครับผม นี่ครับช่วงเวลาปลูกที่เหมาะสมน่าจะเป็นช่วงคงจะเป็นช่วงมกราถึงเมษาพฤษภาครับผมช่วงนั้นเหมาะต่อการปลูกมากครับผมนี่ครับเป็น ต้นที่เราปลูกไว้ในช่วงนั้นครับผม กิ่งหน่อก็เริ่มจะแตกขึ้นมาแล้วครับผมนี่ครับเป็นหน่อหน่อพันธุ์เริ่มขยายขึ้นครับ เราก็บ่สมควร เอาหน่อไว้หลายนะครับถ้าอยากรักษาต้น แม่ไว้ เราควรทิ้งหน่อไว้ประมาณหนึ่งหน่อครับเอาไว้เพื่อจะบ่มีการแย่งอาหารเพื่อบำรุงต้นแล้วก็รักษาต้นให้ใหญ่แล้วก็ออกเครือ ให้ไวครับผมนี่ครับเป็นหน่อพันธุ์กำลังขึ้นครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเสาะออกทีหลังครับผมช่วงนี้พยายามอย่าให้ราก รากของต้นกล้วยมีแผลครับพอถึงน้ำฝนแล้วมันจะเฮ็ดให้ เชื้อราเข้าไปใน ต้นได้ครับแล้วก็เฮ็ด ให้ต้นตายที่บ้านเราว่าตายพ่ายตายพ่ายนี่แหละครับ จะเป็นเชื้อราเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยงของต้นกล้วยนี่ครับบรรยากาศโดยรวมของไอ้ต้นกล้วยอยู่สวนความสุขสุเขต อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลครับผมนี่ครับเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผมนี่เป็นการปลูกปีแรกในการทดลองแบบเต็มสตรีมนะครับผมเต็มที่ครับ นี่ลองเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดอยากรู้ว่า ถ้าจริงจังกับมันแล้วผลตอบรับมันสิได้ส่ำใดสำหรับกล้วยๆเรื่องกล้วยๆแต่มันบ่กล้วยสำหรับบางคนที่บ่มีประสบการณ์หรือว่าหาข้อมูลบ่แน่นในการที่จะลงมือทำก่อนจะเบิ่งผลผลิตนี่ครับผมภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับกำลังสวยงามครับถืกฝน กำลังแตกหน่อแม่สาวกำลังออกเครือครับผมนี่ครับสภาพบรรยากาศก็ต้องดูแล เฮาต้องสางใบออกนำครับในช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เชื้อราก็มากับน้ำฝนนะครับเฮาก็จะทำการตัดแต่งกิ่งใบให้เหลือจักห้าถึงเจ็ดใบนะครับทุกๆช่วงระยะหน้าฝนครับเพื่อกันเชื้อราให้น้อยที่สุดครับผมนี่แต่การตัดก็คือตัดให้แนบลำต้นนะครับผมบ่เพื่อบ่ให้น้ำมาขังอยู่ในใบของก้านใบ เพื่อที่จะก่อให้เกิดเชื้อราได้นะครับผมนี่ครับ วิธีการ ดูแลรักษา บ่ยากครับบ่ยากแต่ว่าก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนี่ครับการตัดให้แนบลำต้น เพื่อบ่ให้ น้ำมาขังใน โคนโคนใบครับผมนี่นี่อาการของการเชื้อราเชื้อราเข้าทำลายระบบท่อน้ำเลี้ยงหรือว่าระบบปอดเหมือนโควิดที่ทำลายตัวเฮาครับผมนี่ครับมันเป็นสภาพประมาณนี้ นี่ครับให้เบิ่งภาพรวมครับนี่บรรยากาศโดยรวมว่างๆจังใดก็ติดตามช่องยูทูบบ้านดิน Channel ครับว่างๆก็ติดตามได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ